สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกถ้าฟังแล้วถูกใจในน้ำเสียงแจ่นแป้นแลนของแอด feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่านก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้แอดจะมาเล่าข่าวที่กำลังเป็นกระแสในทวิตเตอร์ณเวลานี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมาก ก็คือคลิปใน TikTok ที่เจ้าของ Account เขาเป็นแฟน เอฟ วัน แต่แอดขอเตือนก่อนว่าแอดไม่แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปนี้ใน TikTok นะคะ เพราะไม่อยากให้เข้าไป engage เพิ่มอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าเพื่อนๆอยากดูแอดก็เอามาให้ดูกันที่ช่องของพวกเรานี้เลยค่ะ โดยเจ้าของ Account คลิปนี้ได้บอกตั้งแต่ในช่วงต้นคลิปเลยว่าตัวเธอเองนั้นไม่ได้เป็นแอนตี้ของใครแต่อย่างใด งั้นมาค่ะแอดจะสรุปให้ฟังว่าประเด็นที่แฟน เอฟ วัน คนนี้พูดถึงน้องลิซ่ามันเกี่ยวข้องกับประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นแรกอ่ะแอดขอเรียกนางว่าชีนะคะ เพราะชีไม่เรียกชื่อน้องลิซ่าของพวกเราว่าลิซ่าเลยแม้แต่คำเดียว เขาเรียกน้องลิสว่าลอซอตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ ซึ่งชีก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในกรณีที่มีคนเม้นว่าพอลิซ่าโบกธงแล้วทำให้แลนโดชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งมันทำให้ชีไม่เข้าใจว่าทำไมมีคนเม้นแบบนี้ และแสดงความคิดเห็นว่าไม่ว่าวันนั้นใครจะโบกธงแลนโดก็ชนะค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับใครที่ไปโบกธง ประเด็นที่สองชีได้พูดประมาณว่าแฟนคลับลิซ่าอวยลิซ่าจนไม่น่ารักอวยจนเกินเหตุ โดยชีได้พูดออกมาว่าหยุดค่ะ ลอซอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่ได้ขึ้นไปโบกธงตามหมากรุกค่ะ การที่ลอซอขึ้นไปโบกธงไม่ได้ทำให้ลอซอมีอิทธิพลมากกว่าใคร และคนที่ไม่ได้ไปโบกธงก็ไม่ได้แปลว่าเขามีอิทธิพลน้อยกว่าลอซอ ประเด็นที่สามชีก็ได้พูดถึงกรณีที่น้องลิสถ่ายรูปกับแม็กซ์แล้วมีคนอยากรู้จักแม็กซ์ถามว่าแม็กซ์คือใคร แต่ตัวชีพูดว่าอยากให้คนรู้จักแม็กซ์คือแม็กซ์ไม่ได้อยากให้คนรู้จักเพราะแม็กซ์ถ่ายรูปคู่กับลิซ่า อ่ะสรุปก็คือไม่พอใจแฟนคลับที่อวยลิซ่านั่นแหละ แต่โลกโซเชียลมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ และที่ชีพูดอยู่ก็อวยคนที่ตัวเองรักเหมือนกันนั่นแหละ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามาก ฉันไม่เข้าใจว่าชีจะหงุดหงิดเพื่ออะไร ทำไมไม่ฟังอย่างขำๆ อย่างเช่น มุกที่มีคนแซวว่าเป็นเพราะลิซ่าไปโบกธงแลนโดเลยขับชนะ แอดจำได้เลยว่ามุกนี้ไม่ใช่ทางฝั่งแฟนคลับเราเม้นนะคะ แต่เป็นคอมเมนต์จากแฟนคลับทางแลนโดเองซะด้วยซ้ำและเขาทำเพราะแซวกันเล่นๆ แซวกันขำๆทำอะไรที่มีความสุขสร้างสีสันให้โลกใบนี้เพราะจริงๆแล้วทุกคนบนโลกใบนี้ทราบดีกันหมดค่ะ ว่าแลนโดชนะเข้าเส้นชัยได้ที่หนึ่งเป็นเพราะฝีมือของเขาเอง ชีไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นไหมจริงจังจอมแก่งไปเปล่า และที่ออกตัวตั้งแต่ต้นคลิปว่าไม่ได้เป็นแอนตี้ใคร แต่ทำไมฉันฟัง ฉันดูทุกคำพูดและสำเนียงน้ำเสียง มันมีอารมณ์แฝงอยู่ในนั้นทุกเม็ด นี่ขนาดไม่ได้เป็นแอนตี้นะ แค่ชื่อลิซ่ายังไม่กล้าเอ่ยเลย แล้วไปโกรธคนที่เขาอยากรู้จักแม็กซ์เพราะเห็นรูปคู่น้องลิซ่ากับแม็กซ์ทำไมอ่ะ อะไรจะขนาดนั้นนะก็เขาคนละสายป่ะ มันคนละแนวกันป่ะ จะให้คนนอกวงการ เอฟ วัน ต้องรู้จักนักแข่งได้ไงก่อน นี่แทนที่จะดีใจที่ลูกชายที่ชีเอ็นดู มีคนอยากรู้จักเพิ่มมากขึ้น ถึงกับ search หาว่าแม็กซ์คือใคร ทำไมไม่ดีใจอ่ะ นี่แทนที่ผลลัพธ์มันจะดี กลับมาโกรธที่น้องลิซ่าของฉันทำไมอ่ะ งง ถ้าใครไม่งงฉันจะงงมาก มันไม่แอนตี้แบบใดอะแต่แอดก็จะไม่ใช้อารมณ์ นี่ขนาดไม่ใช้อารมณ์ หรือเก็บเอาไปคิดในเสียเวลานะคะ มันก็แค่คลื่นเล็กๆที่กระทบโขดหิน อามิตาพุทธยุบหนอพองหนอสาธุพาม เอาเป็นว่ามันมีคลิปแบบนี้ที่มีการพูดถึงน้องลิสและทำให้แฟนๆไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แอดเลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆมารับชมกันเบาๆนะคะ
Okay.
แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนมาตอบช่วยกันงงในความคิดเห็นของชีคนนี้กันเยอะๆได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนเขานอนกันอย่างฝันดี แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ฝันดีก็สำคัญแต่ถ้าฝันถึงกันมันคงจะดีพามก่อนเข้านอนเข้ามานั่งเล่นในใจเราก่อนก็ได้นะไอ้ยะเป็นแฟนเราไม่มีครบซ้อนง่วงก็นอนคุณไม่ออนก็ดู YouTube ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.